ตอนนี้เราก็ลงจาก ภูทับเบิกนะคะ แล้วก็เราว่าจะไปต่อที่เชียงคานนะคะ ก็เลี้ยวซ้ายออกมาเลยไปตาม จี พี เอส นะคะ เพราะว่าไม่ทราบถนนเลยว่าต้องไปอะไรยังไงเนาะ เราก็ เดินทางมาเรื่อยๆค่ะ โดยใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็คือ เส้นเนี้ยทั้ง ทั้งเส้นน่ะคือน่ากลัวมากเลยนะ ถ้ามาตอนกลางคืนนี่ร้องไห้นะบอกเลย นี่เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวาออก เส้นหลักแล้วนะคะดีใจ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งห้า
มากๆก็เดี๋ยวไปเชียงคานนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่มีแผนอะไรเลย ห้องก็ยังไม่ได้หา ห้องพักยังไม่ได้หาเลยว่าต้องไปพักที่ไหนเดี๋ยวเราก็
นี่ที่พักของเราโอ้ย
ไปเดินถาม
วนรถหากว่าจะได้
เอาแล้วกัน วันนี้วันธรรมดาคนคงไม่เยอะนะคะ
นี่นะคะที่พัก
ราคาตามนี้เลย ก็จะ มืดๆหน่อย ให้เรา
เข้าไปไง ข้างล่าง
นี่วิวหลังห้องก็จะประมาณนี้นะคะ ติดแม่น้ำโขงอยู่นะ นี่ เดี๋ยวเราเก็บของเสร็จนะคะ ก็จะไปหาอะไรกินนะคะ เพราะว่าตอนนี้หิวมากๆ แล้วก็อากาศก็ร้อนมากเลยค่ะตอนนี้ ไม่รู้ว่าตอนกลางวันแบบนี้จะมีร้านอะไรเปิดบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่เคยเห็นนะคะ สองผัวเมียเอาร้านนี้แล้วกัน เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ มื้อแรกที่เชียงคาน
ติ้งติ้งติ้ง
เดี๋ยวถ่ายรูปเล่นก่อนนะคะ เดี๋ยวรอตอนเย็นอีกทีนึงนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ประมาณหกโมงเย็นเนาะ ก็ไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่นะ เพราะว่าอาจจะเป็นที่วันธรรมดาด้วยนะคะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ นี่เมนูแรกของเราค่ะ ไอติมแคนตาลูป อร่อยมาก นี่ร้านต่อไปค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้นะ คือ signature ของเชียงคานเลยนะคะ
ได้อะไรมากินมั่ง
ได้ ดักแด้สิบกว่า
พริกแม่เกิด
อืม
โอ้ เก้าบาท
ไป อ๋อ เมี่ยงคำ
ร้านต่อไปค่ะ นี่ไส้กรอกนะคะ มากโต๊ะไม่พอนั่งเลย บัวลอยโลด บัวลอยโลดเลย คนเยอะมาก รู้สึกว่าจะเป็นที่พักด้วย คนต่อคิวเยอะมาก ข้างในไม่มีที่นั่ง
叮叮叮。
สามกล่องร้อยเจ็ดกล่องสองร้อยค่ะ ทั้งหมดสองกับหนึ่งร้อยเป็นสามร้อยนะคะ
นี่เลยมะพร้าวแก้วนะคะ ใครมาเชียงคานก็ต้องซื้อมะพร้าวแก้วแล้วก็กินมะพร้าวแก้วของที่นี่เพราะว่าอร่อยมาก โอ้ย ตอนนี้เวลาประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ วันธรรมดาคนก็จะน้อยๆหน่อยนะ อืม มันอบชีส นี่เอาเงินทอน ว้าว น่าอร่อย
โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวกลับเข้าที่พักเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะไปชมทะเลหมอกกันนะคะ
ตอนนี้เวลาหกโมงยี่สิบนาทีนะคะ เราจะออกจากตัวเมืองเชียงคานไปที่ภูทอก ไม่รู้ว่าจะเจอทะเลหมอกไหม เดี๋ยวไปลุ้นกัน ไม่ออกสายด้วยไง ปกติเขาแบบ เราดูคลิปมามันเขาน่าจะออกประมาณตีห้าตีห้าครึ่งเนี่ย อันนี้ก็นอนคิดอยู่ว่าจะไปดีหรือไม่ไปดี จนหกโมง ก็ไปดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ว่าเราจะเจอหมอกไหมเนาะ โอ้เส้นทางตอนนี้หมอกเต็มเลย ฟุ้งเต็มเลย มองแทบไม่เห็น เห็นแต่ท้ายรถเก๋งคันนั้น แป๊บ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 มันไม่ไกลจากตัวเมืองประมาณเจ็ดแปดกิโล
เนี่ย เราต้องมาจอดรถข้างบนนี้ก่อนเนาะ อันนั้นคือรถที่เราจะขึ้นไป
ฮะ
เก้าบาทมั้งอ้วน ค่าบริการ ปิ้งภูทอก
เลย อ๋อทำไมเขาลงมา
ว่าตอนนี้รถกำลังจะออกนะครับ เส้นทางก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ หมอกเยอะจนเริ่มมองทางไม่เห็นแล้วตอนนี้
บอกคุ้งแบบเนี้ยขอให้เจอ ไม่ถ้าเจอพระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ถึงก่อน อุ้ยข้างบนพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ข้างล่างยังมืดอยู่เลย
นี่กำลังจะขึ้นนะครับ
ขาคนเขาลงไปแล้ว
ตอนนี้เราขึ้นมาแล้ว กำลังถึงยอดโอ้ข้างบนสวยมากครับทางโน้นเราเห็นเป็นหมอก เห็นเป็น ทางนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้น
นี่ขนาดสายแล้วนะ หมอกยังเต็มอยู่เลย คุ้มมากเลยวันนี้
เดี๋ยวเราไปดูกันพระอาทิตย์ขึ้นขนาดไหนแล้ว
นี่ พระอาทิตย์ขึ้นสูงมาก
โอ้พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วหมอกก็ยัง หนาอยู่เลยนะครับ
เออ สวยมากเลยนะคะ ที่นี่สวยมาก
เข้าไปมาหลายที่ก็ยังไม่ค่อยเจอหมอก
เมื่อคืนนอนทับเบิกเนาะ
ขนาดไปทับเบิกก็ยัง
ยังไม่เจอ
ยังไม่มีหมอกแต่มาขึ้นมานี่เต็มไปหมดเลย ขับรถขึ้นมาคนมองแทบไม่เห็นทาง ตอนนี้ใกล้จะสุดแล้วเดี๋ยว เราจะถ่ายตอนเดินไปโน่นนะเดี๋ยวพาพาเดิน
อุ้ยขึ้นมาไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้นก่อน แต่ว่าก็โอเค คนก็เยอะอยู่นะ ไม่รู้ ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ เพราะว่า <laughs> เมื่อคืนอยู่ถนนคนเดินไม่มีคนเลย นี่คือมุมเขาได้อะ สามร้อยหกสิบองศาจริง
ทางนี้นะเนี่ยไม่ ไปทางโน้น
พระอาทิตย์ขึ้นก่อนจะมาถึง เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้น ฝั่งนั้นเป็นอะไร ก็เป็นทางเดินไปเนาะ น่าจะเป็นรอบเลยแหละ แต่ว่าเราจะไปดูว่ามัน เป็นยังไงนะ
มาสุดแค่นี้เลย
เออ ก็ได้ทุกมุมแหละ แต่ว่าตรงนี้มันจะมีต้นไม้เนาะ ต้นไม้มันจะบัง เย้สวยมากเลย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อยนะคะสำหรับภูทอกวันนี้นะคะ ก็ประทับใจมากนะคะ เจอหมอกจุกๆเลยเนาะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะ กลับลงไปนะคะแล้วก็เดินทางต่อนะคะ
ไปขึ้นมาแน่
ไปสกายวอล์กกันค่ะ
อ่าจะไปสกายวอล์ก
นี่นะฝั่งฝั่งฝั่งขวาเป็น
แม่น้ำโขง
กว้างใหญ่
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
นี่หาที่จอดรถเลย จอดรถฟรี เราจะไปซื้อตั๋วกัน โอ้ย นี่เลยหลังจากซื้อตั๋วเสร็จนะคะ เราก็จะได้รองเท้าแบบนี้นะคะ รองเท้าอุปกรณ์พร้อม จะมีรถเจ้าหน้าที่พาขึ้นไปนะคะ เราก็ นั่งสบายๆไปเลยค่ะ สกายวอล์กเชียงคาน เย้เย้ วิวดีมาก วิวสวยมากค่ะ โห มองไปแบบเป็นภูเขาแบบสุดสายตาเลยนะ สวยมาก แล้วก็เป็นแม่น้ำกั้นเนาะระหว่างไทยลาวนะคะ ระดับความสูงตรงเนี้ยเทียบเท่ากับตึก สามสิบ ชั้นเลยนะคะ แล้วก็ดูความปลอดภัยแน่นหนามากนะคะ อันนี้คือไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนมีตะแกรงรองอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคน สวยมาก ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อเลยนะคะ กลับบ้านนะคะ อุบลราชธานีบ้านเรานะคะ ก็ทริปเชียงคานนะคะ สองวันหนึ่งคืนก็ประทับใจมากนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ